ไม่ใช่กูตัดไม่ใช่
ໂອ້ໂຫ ນຳເຈົ້າແຫຼະ.
มึง
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິເປັນເຮືອນເປັນຊານໄດ້ ເບິ່ງດູນີ້ ຕ້ອງຕຽມອັນນີ້. ແມ່ໃຫຍ່ລາວຊິຕັດມາຜູກຫົວສອນຫົວໄຊໃຫ້ລູກລາວ ຜູກໃສ່ເສົາເຮືອນເດ້ ເສົາແຮກເສົາຂວັນ ນີ້.
โอ้โห
ເສົາແຮກເສົາຂວັນ.
โอ้โห ตรงกลาง
ຢູ່ເຄິ່ງກາງບໍ່? ເສົາໂຕນີ້ຢູ່ເຄິ່ງກາງບໍ່? ເສົາໂຕມີໄຊນີ້
ເທິງຫົວ.
ເສົາໄຊນີ້ຢູ່ເທິງຫົວ ເສົາໂຕມີອັກຍັງຢູ່ເຄິ່ງກາງ.
หัวมันก็
ເສົາອັກຢູ່ເຄິ່ງກາງ ແມ່ໃຫຍ່ ເສົາອັນນີ້ຢູ່ເທິງຫົວ ເສົາໄຊ. ເອົາເບິດຕອນນັ້ນ ແລ່ນແບ່ງຄຸນໄມ້ຍໍນະ ໃສ່ຕົວໃດ? ໃສ່ ໃສ່ຕົວສອນບໍ່?
ลูกอัน ตัวนี้ก็ใช่ ตัวนั้นก็ใช่ ใช่ว่าช่องเขา
ໂອ້ ໃບຄູນໃບຍໍນະ ໃສ່ເບິດ ໃສ່ເທິງເສົາແຮກ ໃສ່ເທິງເສົາຂວັນ. ອໍ
เอาขึ้นแน่นี่ละกะมันเขาก็มัดอีกข้างกลางมัน
ມັດຕົວໃດ?
มัดอันนี้แหละ หายังแล้วมัดบาด
ເອົາຟາງ
บ่ให้มันปิ่นนะ
ເອົາຟາງກໍໄດ້ <laughs> ເອົາຟາງກໍໄດ້.
บ่ให้มัน
ບໍ່ແມ່ນ ເອີ ພໍດີແຫຼະ ເຮົາໄດ້ຜາຍສົມໂພດມາ.
ไม่ใช่ผายสมโพธิ
ຜາຍສົມໂພດນະ. ອ້າວ ຂໍໃຫ້ມາຄ້ຳມາຄູນເດີ ບາດນີ້ປ່ຽນເສົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເທຄານກາງເນາະ.
ปีน่ะงัวข่อยเสีย ข่อยไปหางัว บอกให้ตังงัวน่ะคืองัวข่อยไปหม่องใดกะอันเดียวกันน่ะบ่แม่น
ອ້າວ ຂໍໃຫ້ມາຄ້ຳມາຄູນເດີ ບາດນີ້ປ່ຽນເສົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດ້ນີ້ເສົາໂຕລົ້ມ.
ຕອນນີ້ກຳລັງຄ້ຳຈ້າຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນສູງໂພດ.
ໂອ້ຍ ສອງ ສີ່ຄົນ ຄວາມຮູ້ງາມຂຶ້ນໄດ້ແລ້ວ ສາມເສົາ ລົງໄປກ່ອນ
ເສົາກຳລັງຂຶ້ນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນເອົາໄປບ້ານລຳຫູດເນາະ ຊິໄປເຄນຢູ່ບ້ານລຳຫູດ ເສົາໂຕນີ້.
บ้านเฮา อะไรก่อน
1,400แต่ว่า เสา 2,250 อันจะมาอยู่กับ150
บ่ถือไง
เอ้ ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
เฮาก็สิไป
นี่ เสาตัวนี้ก็เอ้า บ่กินบ่ใส่แล้วก็สิให้ ไปเป็นของยาคู่แบบพี่น้องเอ้ย เอา เอา ไปแล้วครับหน้าคูณหลังเด้อ SAOLAOS ก็สิไปเข็นเสาเข้าวัดก่อนเด้อพี่น้อง ทางน่ะเพิ่นกำลัง เทคูณคำคูณแล้วบาดนี้ ผู้ไปก็ขอให้ค้ำหน้าคูณหลังเด้อบาดนี้ เสร็จสมบูรณ์เนาะพี่น้อง ในมื้อ ออกใหม่13ค่ำเป็นมื้อสนะหมู่โจรหมู่ม่าน เดี๋ยวเฮาก็สิไป ถวาย พวกเสาอยู่วัดเรามาคูแล้วเพิ่นก็ สิได้ไปถ่ายพระใหญ่เพิ่นอยากได้ศรัทธาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิไปพุ่น ได้เอาเสาขึ้นแล้วก็เทคานไปเนาะพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นก็สิเทคาน ล้อมกลางหรือว่าคานเสาแหกเสาขวัญตัวนี้ล้อมกลางเนาะ ก็คือสำเร็จไป ประมาณ 80% แล้วเนาะ คิดว่าที่แอลแผงหน้าซาวเนาะ สิคือก่ออิฐสองก้อนเนาะ นี่ ก็จะก่ออิฐสองก้อนขึ้นมาสิเป็นแผงหน้าซาว จนตอนนี้เพิ่นกำลัง ขุด สิเทคานไปหาเสาที่กำลังยกขึ้นเมื่อนี้เนาะ
อย่างนั้นนะ มันเล็กไรบ่
มันจะขึ้นในบาทค่ะดิ จะขึ้นในบาทบ้านเฮานะตัวมันพูขึ้นนะ
บ่แม่นนั่น
สีมันอันเดียว
บ่แม่นอันนี้บ่จ๊ะ
ฮะ
บ่แม่น
อย่ามาต่อย
นี่ อย่ามาต่อยไปจ้ะ
เนาะอย่าคือเนาะ
นี่คืออย่ามาต่อยนะ
แต่ว่ามันมาแต่หิน อันนี้หินน้ำนอง เขาห้องเอียงนะ เขาห้องหินศิลาเอียงกะ หินยังกะ
มันบ่แม่นย่างนะกระดอง
บ่แม่นยาง
น่ะคอยดมเบิ่งบ่มีกลิ่น
เป็นหินคล้ายๆหินคือมาแต่วัดนะเด้ผู้ขึ้นมาปีนะเด้ในวัดเฮานะเป็นแบบนี้แล้ว เป็นแบบนี้แล้ว เอาก่อนคำพี่น้อง ก่อนคำ สาวเราได้ก่อนคำ โชคมันโชคมัน มึงดูย่อเสาต้นนี่ขึ้นไปประเทงเฮง ได้ก่อนคำ เออ พุ่นได้ก่อนคำถอนมึงไงหนึ่ง <laughs> นี่นี่ นี่นี่ ในมือเขานี่ดิ <laughs> เออ เออสีเศร้าหมัดเลยได้ปะ เดี๋ยวจะเราสิไปซื้อกาแฟก่อนพี่น้อง ที่คานกลางเนาะ
คันงูด่างงัวไผก็เกิดปีน่ะงัวข่อยเสียข่อยไปหางัว บอกให้ตังงัวน่ะคืองัวข่อยไปหม่องใดก็อันเดียวกันน่ะบ่แม่น